MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องดาราจักรเจิดจรัสใน EP ที่ 3-4 ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ อองชีไห่วางแผนการรบ พร้อมกล่าวปลุกใจทหารเย่เป่ยให้สู้ทัพต้าเฉาอย่างสุดกำลัง ทหารต้าเฉาที่บุกมามีจำนวนมาก ทำให้เย่เป่ยเป็นรอง องค์หญิงใหญ่ร่วมต้านข้าศึกด้วย แม่ทัพเจี้ยแม้อยู่ฝ่ายตรงข้ามก็ยังไม่วายเป็นห่วงนาง ฝ่ายต้าหยวนกู่ที่อยู่บนหน้าผา ใช้เวทมนต์ทำสายฟ้าฟาดเล่นงานข้าศึก แม่ทัพเซี่ยบุกเข้าต่อสู้กับอองชีไห่จนดาบหัก ถูกฟันแขนซ้ายขาดกระเด็น ฝ่าบาทเห็นว่าแม่ทัพเย่เป่ยจะเป็นรอง แต่แม่ทัพอย่างอองชีไห่ชำนาญการศึกใช่ย่อย หากฆ่าเขาไม่ได้เสียแต่เริ่มแรก ศึกนี้คงจะยืดเยื้อเป็นแน่ จึงจะออกโรงสังหารอองชีไห่ด้วยพระองค์เอง ลงมือสู้กันไม่กี่กระบวนท่า อองชีไห่ก็โดนฝ่าบาทสังหารตายในสนามรบ ต้าหยวนกู่เห็นอองชีไห่สู้จนตัวตาย จึงจะใช้พลังทั้งหมดสร้างสายฟ้า เพื่อทำลายทัพต้าเฉาให้สิ้นซาก ขณะเดียวกันหินอัมพันธ์ที่นางเอกใส่อยู่ ก็เปล่งประกายแสงขึ้นไปบนท้องฟ้า ต้าหยวนกู่ร่ายคาถาสายฟ้าฟาดรอบๆฝ่าบาท จนเกิดลูกไฟมหึมาล้อมรอบ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรฝ่าบาทได้แม้แต่น้อย ต้าหยวนกู่สาปแช่ง ต้าเฉาจะต้องสูญสิ้น เสร็จศึกฝ่าบาทสั่งการแม่ทัพเจี้ยให้ค้นหากระจกวิเศษ รวมถึงจัดการเฉลยเย่เป่ยนับหมื่นกับองค์หญิงใหญ่ แล้วให้ผู้บัญชาการเหลิงพานางเอกกลับไปเทียนฉี ผู้บัญชาการเหลิงเห็นฝ่าบาทมีพระเกศาสีขาวก็แปลกใจ หรือว่าพลังเทพในกายพระองค์เริ่มเสื่อมถอยแล้ว แม่ทัพเซี่ยแม้เสียแขนไปหนึ่งข้าง ก็ยังคงตามหารองแม่ทัพ ทว่าแม้แต่ศพก็ไม่พบ มองดูเท่ากระดูกทหารหาญที่นำกลับเทียนฉีก็ทอดถอนใจ นางเอกคิดว่าแม่ทัพเซี่ยคนนี้นับว่าเป็นคนมีคุณธรรมน้ำพิธีเดียว นางเอกถูกจับรวมกับเฉลย ก็คิดว่าหากไปถึงเทียนฉีต้องเปลี่ยนตัวตนเสียใหม่ ถึงจะตามหาองค์หญิงและอี้อู่โยได้ ระหว่างนั้นมีทหารต้าเฉารังแกเฉลยหญิง นางเอกเข้าไปห้าม จึงโดนทหารลวนลาม นางแย่งดาบได้ก็แทงทหารจนตาย เหล่าทหารที่เหลือชักดาบเข้ารุม นางเอกเห็นคับขัน จึงหยิบตราสัญลักษณ์ต้าเฉาออกมา ทันใดนั้นแม่ทัพเซี่ยเข้ามา นางเอกตำหนิว่าต้าเฉาเลี้ยงทหารไม่มีระเบียบวินัย ถึงได้กล้าลวนลามผู้หญิง ทหารคนหนึ่งตอบแบบไร้สมอง ก็แค่อยากสนุก แม่ทัพเซี่ยจึงสั่งให้จับตัวทหารที่ทำผิดไปลงโทษ ทหารเลวแก้ตัว สู้ศึกเหน็ดเหนื่อย จะลงโทษเพราะเฉลยชั้นต่ำเช่นนี้คงยอมไม่ได้ แม่ทัพเซี่ยเลือดขึ้นหน้า หากต้าเฉามีทหารอย่างเขา คงไม่สามารถมีแผ่นดินต้าเฉาอย่างทุกวันนี้ นางเอกกล่าวว่านางรู้ว่าแม่ทัพเซี่ยมีปมบางอย่างในใจที่ยังตามหารองแม่ทัพเหยียนที่เคยมีบุญคุณช่วยชีวิตเขาไม่พบแม่ทัพเซี่ยตกใจที่นางรู้ความคิดนางเอกรู้ว่าศพรองแม่ทัพเหยียนอยู่ที่ไหนจึงทำข้อตกลงว่าเมื่อถึงเทียนฉีแล้วอย่าส่งนางไปกองสังคีตให้ส่งไปอยู่สำนักโหราศาสตร์แทนแม่ทัพเซี่ยเห็นนางรู้จักใต้เท้าเจี้ยจึงให้บอกความจริงมาก่อนนางเอกบอกไม่อยากเป็นทาสไปตลอดชีวิตและนางก็มีความสามารถพิเศษในการพยากรณ์จึงต้องการเข้าไปอยู่ที่นั่น เมื่อถึงเทียนฉีเชลยหญิงถูกพามากองสังคีตแม่ทัพเซี่ยมาขอเชลยไปช่วยงานในวังหญิงกองสังคีตก็ไม่กล้าถามให้มากความจึงบอกให้เลือกเอาตามสบายแม่ทัพเซี่ยจึงเลือกนางเอกไป ฝ่าบาทประกาศในที่สุดก็ได้ทำตามปณิธานรวบรวมแคว้นในใต้ล่าให้เป็นของต้าเฉาได้สำเร็จจึงตั้งใจจะจัดพิธีบูชาดาวเพื่อแสดงถึงความสงบสุขแต่ไทเท้าเจี้ยไม่เห็นด้วยเพราะสงครามเพิ่งสิ้นสุดตามโบราณว่าไว้พิธีบูชาดวงดาวจะต้องเลือกพื้นที่และให้ขุนนางทำพิธีก่อนซึ่งมีความยุ่งยากอยู่หลายส่วนฝ่าบาทจะจัดระเบียบพิธีบูชาดาวสมัยไม่จำเป็นต้องทำตามรูปแบบเดิมและจะต้องทำให้ดีและยิ่งใหญ่เพื่อจารึกในความทรงจำของประวัติศาสตร์ ฝ่าบาทเรียกเสนาบดีฝานมาถามระหว่างที่พระองค์ไม่อยู่ใต้เท้าเจี้ยมีความเคลื่อนไหวใดในราชสำนักเสนาบดีฝานทูลตอบทุกอย่างเรียบร้อยดีเว้นแต่ชอบทำตามอำเภอใจออกคำสั่งไปยังทัพหลานอีโดยไม่ได้รับการเห็นชอบจากฝ่าบาทซึ่งตนก็เตือนแล้วแต่ไม่เป็นผล แม่ทัพเซี่ยพานางเอกมาพบกับใต้เท้าเจี้ยที่สำนักโหราศาสตร์พอมาถึงก็โดนตำหนิที่ทัพหลานอีโดนโจมตีจนแตกพ่ายนางเอกเห็นเฉิงอู่เจ้าหน้าที่สำนักทำโจทย์คำนวณพยากรณ์ก็เฉลยว่าคำนวณผิดไป10 องศาซึ่งก็เป็นดังที่ว่าเฉิงอู่ทึ่งที่นางมีความสามารถด้านพยากรณ์ นางเอกแนะนำตัวว่ามาจากเย่เป่ยใต้เท้าเจี้ยไม่อยากรับนางไว้เพราะไม่อยากเดือดร้อนนางเอกรู้ว่าเขากำลังคำนวณหาที่อยู่ของกระจกวิเศษจึงบอกว่าสามารถคำนวณที่อยู่ของมันได้ยามนี้องค์หญิงหายตัวไปไม่ปรากฏร่องรอยและกระจกก็อยู่กับนางแม่ทัพเจี้ยไม่มั่นใจว่าการคำนวณของนางจะถูกต้องหรือไม่นางเลยท้าให้ไปหาตามพิกัดที่บอกถ้าไม่เจอยินดีรับโทษใต้เท้าเจี้ยฟังแล้วก็ใจอ่อนจึงยอมให้อยู่ที่นี่แต่จะไม่ได้เงินเดือนหรือตำแหน่งใดๆจากนั้นก็หันไปสำทับกับแม่ทัพเซี่ยหากมีใครถามว่านางเอกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงก็ให้บอกว่าเขาเป็นคนเรียกมาก็แล้วกัน แม่ทัพเซี่ยทวงถามที่อยู่ของรองแม่ทัพเหยียนกับนางเอก นางให้เขาส่งคนไปหาที่ภูเขาเจอผิง ผู้บัญชาการเหลิงต้องการเข้าวังเป็นสนมของฮ่องเต้ จึงยอมตัดขาดกับเผ่าวิหกตลอดกาล ฝ่าบาทมีราชโองการแต่งตั้งให้นางเป็นสนมเทียน และให้พักที่ตำหนักจูฮ่วน สนมเทียนติดตามฝ่าบาทมา10 ปี ตอนนี้ยอมทำสิ่งที่เป็นการทรยศต่อเผ่าวิหก และจะภักดีกับฝ่าบาทตลอดไป ใต้เท้าเจี้ยสั่งให้นางเอกรีบคำนวณที่อยู่กระจกวิเศษออกมา นางเอกแก้ตัวว่าตอนนี้พลังของนางถูกผนึกยังไม่เปิดออก แม้อยากทำนายแต่ก็ทำได้ไม่เต็มที่ จึงมาขออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนาย เช่นแผนผังดวงดาวคัมภีร์โบราณ ปฏิทินและอื่นๆที่จะช่วยคำนวณออกมาได้ ใต้เท้าเจี้ยอนุญาตและเตือนให้ทำตัวดีๆ อย่าให้ใครจับได้ว่าคือเฉลยที่รอดมาจากกองสังคีตจากนั้นก็พานางมาแนะนำให้ทุกคนรู้จัก แม้นางจะไม่มีตำแหน่งอันใด ก็ต้องเรียนและสอบให้ผ่านเหมือนกับคนอื่นๆ จึงขอให้ทุกคนดูแลชี้แนะนางในฐานะคนมาใหม่ ใต้เท้าเจี้ยขอเข้าเฝ้าฝ่าบาท เพื่อขอให้ถอนทัพจากเย่เป่ย และนำกำลังคนเย่เป่ยที่ยังทำงานได้ไปก่อสร้างทางน้ำ ส่วนคนที่ทำไม่ได้ก็ฆ่าทิ้ง แต่ฝ่าบาทมีแผนจะอพยพเชลยทั้งหมดมาที่เย่โจว ใต้เท้าเจี้ยไม่เห็นด้วย หนทางไปเย่โจวแสนยาวไกล หากอพยพต้องเสียทั้งเงินและทรัพยากรอย่างสูญเปล่า อีกอย่างแม่ทัพเจี้ยอายุยังน้อย หากต้องรับมือกับผู้อพยพนับหมื่น เกรงว่าจะเป็นภาระเกินตัว ฝ่าบาทไม่เปลี่ยนพระทัย ให้ทำตามที่พระองค์ดำรัสก็พอ จู่ๆหินอัมพันของนางเอกก็เปล่งแสงและมีเสียงพูดออกมา เสียงนั้นกล่าวว่า ข้าคือโหราจารย์นามว่าหยุนเหวิน ที่ต้องอยู่ในนี้เพราะมีบางอย่างผิดปกติตอนทำการพยากรณ์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับตอนเกิดศึกที่เย่เป่ย ข้าสูญเสียร่างกายไป แต่ดวงจิตถูกพลังแห่งดวงดาวส่งมาอยู่ในหินอัมพันนี้ แล้วก็ให้นางเอกเอากระจกมาส่อง นางเอกตกใจที่มีชายหนุ่มอยู่ในนั้น หยุนเหวินขอให้นางปกป้องหินอัมพันเอาไว้ จนกว่าเขาจะตามหาร่างใหม่เจอ นางเอกรำคาญที่พูดมากจึงจะโยนทิ้ง แต่พอหยุนเหวินบอกว่าสามารถช่วยบอกร่องรอยของกระจกวิเศษได้ก็ตอบตกลง จะช่วยตามหาร่างใหม่ให้เขาเป็นการแลกเปลี่ยน ด้านแม่ทัพเจี้ยก็หนักใจที่ต้องสังหารเฉลยเย่เป่ยที่ไร้ประโยชน์ เพราะไม่อยากจะทำเรื่องโหดเหี้ยมเช่นนี้ องค์หญิงใหญ่กับเหล่านักรบเย่เป่ยรู้คำสั่งนี้ก็ไม่พอใจ ชูเย่กะจะบวกกับทหารต้าเฉา แต่องค์หญิงใหญ่ห้ามไว้ เพราะยังมีคนแก่และเด็กที่ต้องดูแล ต้วนมู่เหยียนมาสอนงานให้นางเอกและมอบงานแรกให้นางไปส่งฤกษ์ยามตั้งครรภ์ของพวกสนมนางในนางเอกขำแค่นี้ยังต้องมีฤกษ์ยามต้วนมู่เหยียนเตือนทายาทของฮ่องเต้ถือเป็นเรื่องใหญ่อย่าทำเป็นเล่นไปนางเอกไปที่วังหลังได้พบกับสนมเทียนก็กลัวว่านางจะจำได้ขณะเดินกลับนางกำนัลเล่าให้ฟังปกติฝ่าบาทไม่มาหาพวกสนมสักเท่าไหร่แต่นางเอกรู้มาว่าฝ่าบาททรงรักใคร่เอ็นดูสนมเทียนมากกว่าใครสนมเทียนคุ้นหน้านางเอกเลยให้นางกำนัลไปสืบประวัติจนรู้ว่าแม่ทัพเซี่ยเป็นคนพานางมาแม่ทัพเซี่ยอ้างชื่อใต้เท้าเจี้ยสนมเทียนจึงไม่ติดใจหาความอีกทหารจากเมืองหลวงมาถึงค่ายเชลยเย่เป่ยที่มีแต่เด็กสตรีคนชราและผู้บาดเจ็บซึ่งทำงานไม่ได้จึงจะจัดการฆ่าทิ้งแต่แม่ทัพเจี้ยออกมาไล่แม้จะเป็นการขัดคำสั่งแต่ก็มั่นใจว่าจะไม่ถูกฝ่าบาทตัดหัว สนมเทียนกราบทูลฮ่องเต้ว่านางเอกเป็นเชลยเย่เป่ยแทนที่จะทำงานที่กองสังคีตแต่กลับอยู่ที่สำนักโหราศาสตร์ของใต้เท้าเจี้ย นางเอกออกไอเดียเกี่ยวกับการทำนายจนได้รับคำชมจากใต้เท้าเจี้ยทันใดนั้นฝ่าบาทเสด็จมาตำหนิใต้เท้าเจี้ยที่ไม่เห็นกฎหมายต้าเฉาในสายตาแล้วสั่งให้จับตัวนางเอกไปใต้เท้าเจี้ยคุกเข่าจะขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวจากนั้นก็บอกว่านางเอกมีความสามารถพิเศษในการทำนายเหนือใครจึงอยากให้ช่วยตามหากระจกวิเศษเพื่อจะช่วยแม่ทัพเจี้ยลูกชายของเขาอีกแรงหนึ่งฝ่าบาทหัวเราะเยาะว่าถูกนางหลอกเข้าให้แล้วตอนอยู่เย่เป่ยก็เคยถูกนางหลอกมาแล้วทีหนึ่งนางเอกไม่รอช้าปากหวานชมฝ่าบาทหากไม่เป็นเพราะพระองค์ก็คงเป็นได้แค่ตัวซวยที่เย่เป่ยหากให้โอกาสนางไม่แน่ว่าอาจมีฝีมือก้าวหน้ากว่าใต้เท้าเจี้ยก็เป็นได้ฝ่าบาทจึงให้แสดงฝีมือหาสถานที่มงคลเพื่อจัดพิธีบูชาดวงดาวภายใน10 วันหากทำไม่สำเร็จจะตัดหัวนางซะ ลิ่งหยุนองครักษ์ประจำตัวฝ่าบาทนำราชโองการแต่งตั้งนางเอกให้เป็นขุนนางหญิงสำนักโหราศาสตร์พร้อมพระราชทานนามให้ใหม่ว่าไปลู่ทุกคนในสำนักดีใจที่นางกลับมาอย่างปลอดภัยแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ขนาดทุกคนช่วยกันคำนวณหาสถานที่มงคลยังหาไม่ได้ถือดียังไงกล้ารับปากด้วยตัวคนเดียวนางเอกกล่าวว่าหากไม่ตกลงก็คงไม่ได้กลับมาใต้เท้าเจี้ยหมดหนทางสุดแท้แต่บุญกรรมของนางก็แล้วกันหยวนเหวินเตือนให้นางเอกรีบตั้งใจคำนวณหากทำไม่สำเร็จเกิดโดนตัดหัวตายไปแล้วเขาจะไปหาร่างใหม่ยังไงนางเอกงัดเครื่องมือช่วยคำนวณออกมามีแค่2 ชิ้นหยุนเหวินดูถูกมีแค่นี้จะไปทำอะไรได้นางเอกว่าหากใต้เท้าเจี้ยคำนวณได้ป่านนี้ก็คงออกมาบอกแล้วจึงคิดว่าที่ฝ่าบาทมอบหน้าที่นี้ให้นางอาจมีความในบางอย่างแฝงอยู่จึงต้องรู้ให้ได้ว่าฝ่าบาททรงคิดอะไร ขุนนางกวนบ่นกับฝานอีพ่อบ้านสกุลฝานพักนี้สำนักโหราศาสตร์มีขุนนางหญิงเป็นที่โปรดปรานของใต้เท้าเจี้ยและตอนนี้ก็ได้รับมอบหมายให้ค้นหาสถานที่มงคลทำพิธีบูชาดวงดาวทำให้ตำแหน่งของเขาในสำนักโหราศาสตร์ชักจะไม่มั่นคงซะแล้วพ่อบ้านรับปากจะนำเรื่องนี้ไปขอให้เสนาบดีฝานช่วยเสนาบดีฝานยุแยงครั้งก่อนที่ใต้เท้าเจี้ยร่วงเกินฝ่าบาทก็ยังไม่ลงโทษมาตอนนี้ก็ยังกำหนดสถานที่บูชาดวงดาวไม่สำเร็จเกรงว่าจะได้ใจสร้างความเดือดร้อนให้ไม่รู้จบจึงขอให้เปิดอกคุยกับใต้เท้าเจี้ยเป็นการส่วนตัวแต่ฝ่าบาทมอบหมายให้เขาไปทำหน้าที่แทนเสนาบดีฝานทูลต่อได้ยินข่าวลือเรื่องที่สำนักโหราศาสตร์มีขุนนางหญิงรับหน้าที่ค้นหาสถานที่มงคลฝ่าบาทตรัสว่าเป็นคนส่งนางไปเองหากทำไม่สำเร็จจะตัดหัวนางซะ นางเอกนำสถานที่มงคลมาให้ใต้เท้าเจี้ยดูแต่ละที่ล้วนเป็นตำแหน่งที่ดีทั้งนั้นแม้มีข้อบกพร่องบ้างก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการปรับแต่งฮวงจุ้ยนิดหน่อยแต่ใต้เท้าเจี้ยก็ไม่เอาสักที่เสนาบดีฝ่ามาเร่งให้เลือกมาสักที่ครั้งก่อนเขาก็ทำให้ฝ่าบาทโกรธเรื่องที่ไปทักท้วงให้ถอนกำลังกลับทีนึงแล้วนางเอกเลยรู้ว่าที่ไม่ยอมเลือกสถานที่มงคลในการจัดงานก็เพราะเรื่องการถอนทหารนั่นเอง นางเอกถวายฤกษ์ดีสำหรับการตั้งครรภ์ฝ่าบาทจะได้รู้เวลาเช่นเดียวกับพวกนางสนมฝ่าบาทกำลังลำกระบี่อยู่ถึงกับชะงักแล้วตรัสว่าเรื่องที่ให้ทำยังไม่เสร็จแต่ยังมีเวลามาจัดการเรื่องนี้ดูท่าแล้วคงจะไม่อยากเก็บหัวไว้บนบ่าแน่ๆนางเอกจึงทูลสิ่งที่ใต้เท้าเจี้ยกังวลคือการถอนทหารกลับแล้วส่งมอบบันทึกการเจรจาให้ฝ่าบาทจากนั้นก็พูดเป็นในว่าเสนาบดีฝานกำลังยุยงใส่ร้ายใต้เท้าเจี้ยแต่ฝ่าบาทรู้ดีว่าใต้เท้าเจี้ยนิสัยเป็นเช่นไรนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำให้พระองค์ไม่พอพระทัยจึงไล่ให้นางเอกออกไปอย่ามาทำอวดฉลาดที่นี่เสนาบดีฝานใช้ให้ลูกชายไปสืบว่าภารกิจที่ฮ่องเต้มอบหมายให้นางเอกทำคืออะไรแต่ต้องสืบอย่างเงียบๆอย่าให้ใครรู้ นางเอกคุยกับหยุนเหวินจากการทำนายกระจกวิเศษตกอยู่ในทะเลสาบที่เย่เป่ยเป็นไปได้ว่าองค์หญิงลุ่ยจะตกอยู่ในอันตรายหยุนเหวินปลอบใจพวกเขาอาจจะทำตกตอนที่หนีก็ได้ตอนนี้ควรห่วงชีวิตตนเองก่อนดีกว่านางเอกจึงไปหาอี้อูโยที่หอชมจันทร์แต่เขาขายที่นั่นให้คนอื่นแล้วและไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน ขุนนางตีตั้งท่าจะด่านางเอกซะให้เข็ดแล้วก็ฟ้องใต้เท้าเจี้ยนางเอกมีภารกิจต้องทำแต่ยังออกไปเที่ยวเล่นเห็นงานที่ฝ่าบาทมอบหมายไม่สำคัญหากไม่กลับมาภายในวันนี้จะต้องถูกทำโทษอย่างหนัก นางเอกมานั่งชิลที่หอชมจันทร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกขุนนางมักมาดื่มสังสรรค์ เพื่อจะได้ข่าวคราวที่เป็นประโยชน์ ไม่ทันไรก็ได้ยินพวกขุนนางเม้ามอย เรื่องสรรหาสถานที่มงคลจัดพิธีบูชาดวงดาว จะสำเร็จหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกับพวกตน แต่ที่รู้หากไม่สำเร็จต้องมีคนเดือดร้อนกับเรื่องนี้แน่ๆ สาวใช้หอชมจันทร์มารายงานเถ้าแก่เนี้ยว่าคนที่ตามหาอี้อูโยคือแม่นางน้อยคนหนึ่ง เถ้าแก่เนี้ยลงไปดูก็จำได้ว่าคือเย่หลิงซวง แล้ว EP ที่ 4 ก็จบลง ติดตามดาราจักรเจิดจรัส EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ